เปิดตัวแล้ว Xiaomi Mi 10T Lite ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี รุ่นแรกของโลก ให้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ ห้าจี พร้อมกล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท เปิดตัวแล้ว Xiaomi Mi 10T Lite ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี รุ่นแรกของโลก ให้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ ห้าจี พร้อมกล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท ล่าสุดทาง Xiaomi ก็ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นเล็ก อย่าง Mi 10T Lite ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ตัวใหม่ล่าสุดเป็นรุ่นแรกของโลกเลยครับ ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายด้วยครับ โดยมีสเปคทั้งหมดตามนี้ครับ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ Dot Display ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus พร้อมค่า Refresh Rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และค่า Touch Sampling Rate ระดับ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ครับ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี จี พี ยู เป็น Adreno หกหนึ่งเก้า ให้แรมมาที่ หก กิก ส่วนรอมขนาดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์รับภาพ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดสอง รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปดเก้า กล้อง ultrawide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล องศาในการรับภาพกว้างสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา กล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ และกล้อง Depth Sensor ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุด โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per sec ครับ รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย ห้าจี ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์พร้อมรองรับระบบชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 10T Lite มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าทาง Xiaomi จะนำสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เข้ามาทำตลาดที่ประเทศไทยด้วยหรือไม่นะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ